เชิญชมสารคดีพิเศษเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีครับ บ่รู้สิถ่ายหยังเลยคอนเทนต์
ในโอกาสฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียครบ
ถ่ายหมานอนนี่แหละ
69 ปี
<laughs> ฉีนอนแล้วครับฉีนอนแล้ว
วันนี้ขอเสนอเป็นตอนที่ 2 ครับ
ถ่ายไปเรื่อยๆ มีหยังเด่นก็นั่นล่ะ ได้คลิปเด่นตอนใดก็ตอนนั้นล่ะครับ โอ้ ได้ตอนใดก็ตอนนั้นล่ะครับ บ่สิ เราต้องถ่ายไปเรื่อยก่อนตั่ว
เมื่อเราได้รับการฝึกต่างๆ
ช่วงถ่ายไปเรื่อย
ฝึกแถวทหาร ฝึกการใช้อาวุธ พระองค์ทรงเป็นส่วนหนึ่งในชั้นเรียนทรงเป็นหนึ่งในนักเรียนนายร้อยที่ต้องปฏิบัติที่ทรงปฏิบัติตาม
เบิ่งหมาไปก่อนโกลเด้นฮาชิหมาบ้านครับ ผมคือฮาชิครับฮาชิหมาบ้านครับ ติดตามติชม กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ คลิปใดพอเป็นตาเบิ่ง ลองเบิ่งกันนะครับ
พวกเราต้องดึงข้อ วิดพื้นและอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน
ได้คลิปใดคลิปนั้นครับติชมได้ครับตามสบาย
ผมรับประกันได้ว่า
ติชมได้จ้าได้ครับ
พระองค์ทรงดึงข้อได้มากครั้งกว่าผมเสียอีก
ออกเล่นอยู่นะครับ ออกเล่นแล้ว แต่ยามออกเล่นบ่ได้ถ่าย
คุณไม่สามารถเป็นผู้นำรุ่นเยาว์ในกองทัพได้
บ่เป็นตา
ถ้าคุณไม่สมบูรณ์ คุณต้องออกกำลังกายตลอดเวลา
<laughs> บัดตอนนอนนี่คือเป็นตา
เป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับพวกเราทุกคนที่จะรักษาความแข็งแกร่งของร่างกายให้อยู่ในระดับที่จำเป็น
โอ้ยเพลงดังๆเขานี่แหม ร้องจั่งใดก็บ่ได้แหมเพลงดังๆ รู้จักเพลงดังบ่ตอนนี้ เพลงติดกระแส TikTok เพลงหยังอะ
ที่จะเตือนให้คุณฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้น
โดยโซยดีอิหยังอะ แหม ง่ายๆไปง่ายๆนี่แหม
ที่จริงแล้วสนามฝึกข้ามสิ่งกีดขวางเป็นคอร์สธรรมดาธรรมดา
จากกันไปง่ายๆอิหยังอะ โอ้ย
แต่เป็นตัวอย่างที่ดีมากสำหรับการทำงานเป็นทีม
โอ้ มีเสียงทีวีแหน่นะคะ ทีวี
งานด้านการทหารล้วนแต่เป็นการทำงานเป็นทีมงานของเราจำนวนมากเกิดจากทีมเล็กๆ
เปิดทีวีตั่ว <laughs> ถ้ามีทีวีก็ ขออภัยได้ยินเสียงแหน่
พวกเราได้รับโอกาสได้เป็นผู้นำในทีมเล็กๆเหล่านั้น
กดยาก สิเอาเสียงลงก็ยาก โอ้ ได้อยู่ตั่วนี่ โอเคอยู่ตั่ว
จำได้ว่าเคยไปที่นั่นเช้าตรู่วันหนึ่ง
ลงได้อยู่
เพื่อฝึกกับกลุ่มเล็กๆที่ประกอบด้วยทีมสี่คนของเขา
มีเสียงทีวีก็จักหน่อยแหน่ ต้องขออภัยเด้อค่ะ
แต่ละปี
เบิ่งเพิ่นก่อน
มีการแข่งขันเพื่อให้ทีมทำเวลาได้ดี
เบิ่งเพิ่นฮาชิก่อน ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนท่าหรือเปล่า
แต่แน่ละ
ถ่ายเพิ่นไปเรื่อยเรื่อย
ถ้าเราทิ้งคนหนึ่งไว้ข้างหลัง นั่นหมายความว่าเราล้มเหลวในทันที
สเต็ปการนอนเพิ่นนี่มันสิโดนปานใดน่ะ
ดังนั้นเราต้องทำให้ทั้งสี่คนผ่านสิ่งกีดขวาง
กินส้มตำก็จักสิกินจั่งใดเด้อ
ในคลิปนี้
ตำบักหุ่ง
คุณได้เห็นตัวอย่างที่ดีมากของการทำงานเป็นทีม
อันใดแซ่บแซ่บนัวนัวก็สิเอามาให้กินเบิ่ง
แม้จะเป็นการฝึกที่ดูธรรมดาธรรมดา
โอ้ยเพิ่นเชิดเพิ่นเชิด
แต่กลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้งยิ่งขึ้นในชีวิตหลังจากนั้น ที่จริงมันเกี่ยวกับการรู้จักตัวตนของคุณเองเข้าใจข้อจำกัดของคุณ
ฉี่ครับ ฉี่ครับผม
และเข้าใจวิธีการสร้างสัมพันธ์กับคนอื่น
ยิงแน่ล่ะ หันหน้ามาแหน่ ฉี่ครับ หันหน้าแหน่ หันหน้าแหน่ โอ้ คำแพง
ทุกเช้าเราออกไปที่นั่น
จกตากัน
และจะมีการตรวจเครื่องแบบ
<laughs> จกตากัน โอ้
และพวกเขาจะดูว่าคืนก่อนพวกเราได้ขัดรองเท้า
จกตากันแล้วบ่แม่นแล้วนะ โอ้ย ถอนหายใจแหม
เปลี่ยนเครื่องแบบ และอะไรต่อมีอะไรได้อย่างเรียบร้อยถูกต้อง
จกตากันบ่แม่นแล้ว ถ่ายอยู่นั่นล่ะโนด ถ่ายจนจกตาหมาแล้วนะ
การฝึกแถวเป็นส่วนสำคัญยิ่งในการฝึกชุดทหาร
<laughs> จกตาเขาเมื่อกี้เขาถอนหายใจเลย
สถาบันทหารทุกแห่งเป็นอย่างนั้น
จกตาเขาเมื่อกี้ถอนหายใจเลย
เป็นประเพณีทหารที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน
เว้าไปเรื่อย ถ่ายไปเรื่อยคลิปเด่นคลิปดังบ่ทันมี
แต่โดยพื้นฐานเป็นการปลูกฝังระเบียบวินัย
จักสิมีมื้อใด
คุณต้องทำการฝึกในฐานะหน่วยคนเดียว
สิได้จักไลก์บ่เราสิได้จักซับไครบ์บ่
แต่คุณต้องปฏิบัติภายใต้โครงสร้างวัฒนธรรม
ซับสไครบ์เรานี่
ความคาดหวังของการแสดงตัวตนของคุณเป็นรองความต้องกของผู้อื่น
ซับสไครบ์หรือตับตะไคร้เพิ่นน่ะ เฮ้ย ตำบักหุ่งก็บ่ทันได้พอเป็นตาตำแซ่บเนาะ
วินัย ฝึกความสามารถในการบังคับ
อยากสิตำให้เบิ่งอยู่เด้เดี๋ยวนี้
การบังคับบัญชาในระดับหนึ่ง และยังช่วยคุณมีความมั่นใจในตัว
ให้มีโอกาสดีๆ ก่อน เหมาะๆ ก่อน
ควรจะวางตัวอย่างไร
โอ้ย ฮ้องอิหยังครับ
ไม่ใช่เพียงแค่การ
โอ้ย โอ้ย อย่าหมุนไปหาพี่ อย่าหมุนไปหาพี่โก้ อย่าซุกหน้า
ในช่วง 3 ปีแรกของ
โอ้ย ถ่ายแหน่
ซึ่งเป็นหลักสูตร 4
คือเป็นจั่งซั้นเนาะ
จะเน้นด้านวิชาการเป็นหลัก เราเป็น
บ่ให้ถ่ายก็สิถ่ายเฮ้
นักศึกษา คุณจะไม่ผ่านด่านตรูและสำเร็จการศึกษา
โอ้ บ่ทันได้ถ่ายแมว มื้อใดมีโอกาสก็สิถ่ายแมวอีกอยู่
จุดมุ่งหมายคือการ
มันสิถ่ายแต่มุมเดิมๆ มันก็สิบ่แม่น มันก็สิบ่เป็นตาเบิ่งปานใด มื้อนี้ก็ถ่ายหมาไปเรื่อย
ในการเรียน
หาคอนเทนต์บ่มี
และอาจจะเป็น
บ่มีความคิดว่าสิถ่ายอิหยัง
และแน่นอน
เว้าไปเรื่อย อย่าได้ถือสาถือสา
ด้านการทหาร และ
กันเด้อค่ะ
เข้าไปใน
โอ้ ส่วนสิเว้าได้แต่ละคำเด้อนะ โดนอยู่เด้อ <laughs> โอ้ย มีคนเบิ่งแหน่นะ
จากคุณ
ให้ท่องมนต์สวดคาถานำบ่เนี่ย
จำกัดของตัวเอง
ฮาชิ
แน่นอนข้อจำกัดเหล่านั้น
เบิ่งฮาชิแหน่เด้อครับ
คาดหวัง อันที่จริงคุณสามารถประสบความสำเร็จมากกว่าที่คุณ
สิลองตัดต่ออยู่ มันตัดอยู่ดีแล้ว ตอนแรกๆ หลังๆ มันตัดบ่ได้นะ มันเครื่องเต็มเรื่องใด ต้องล้างเครื่องต้องอิหยังอีก
คุณตระหนักตลอดเวลา
ตัดต่อบ่ได้เลย บ่มีคำบรรยายเลย
จะแตกต่าง
บ่มีลูกเล่นอิหยังเลย
และจะทรงดำรงตำแหน่งพระเจ้าแผ่นดิน
ตายแล้ว ถ่ายเจ้าของก็บ่ทันได้ถ่าย
เราตอนกลางวัน
ถ่ายเจ้าของก็แฮ่งสิบ่มีคนเบิ่งคัก ก็สิว่าอีกเด้อ แม่นผู้ใดวะ มาโผล่อิหยังอยู่ในนี่ ว่าสิว่าอีกเด้อล่ะ
ซึ่งเป็นบทบาทที่แตกต่างกันอย่างมาก
ได้ความคิดจากคลิปนั้นคลิปนี้ก็เอามาลง
แต่เมื่อทรงก้าว
มาเล่นมาดัดแปลงลงคือเขาน่ะ
สู่ชุมชนชาวไทย
เว้าบ่เก่งแนวนี้ กินก็บ่เก่ง เฮ็ดหยังก็บ่เก่ง โอ้ย ตายแล้ว
โดยสิ้นเชิง
เป็นตาเครียดแท้เนาะคนเฮาเนี่ย มีเสียงพระสวดพร้อมเด้อค่ะ ทีวีได้ยินบ่
เราไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนดังที่พระองค์
<laughs> ฟังเสียงนะ เสียงหัวเป็นตาแซ่บแท้เนาะ หรือเป็นตาย้านก็บ่รู้เด้อ เบื่อบ่ชิ บ่เสย กูชินแล้วนุช
ด้านการทหารอย่างต่อเนื่อง
ชินแล้ว สิเว้าหยังก็แล้วแต่เถอะ
เราเข้าสู่การปฏิบัติการ
โอ้ย เว้าอยู่หมดมื้อ ร้องอยู่หมดมื้อ บ่ได้หยังจักอย่าง สุดท้ายได้หมาโตหนึ่ง <laughs> ได้ถ่ายหมานอนอย่างเดียวเลย โอ้ย เว้าเองขำเองเจริญดีเนาะ
น่าตื่นเต้นสำหรับเรา
สุดยอดแล้วล่ะ เอาส่ำนั้นล่ะเนาะ
ทุกคนในชั้นเรียนได้ใช้เวลา
มักบ่มักติชมแหน่เด้อค่ะ
ในรูปแบบต่างๆ
ได้ซับสไครบ์จักหน่อยก็ดี
แน่นอน คุณได้เรียนรู้ภาคทฤษฎี
โอ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้ย ตกใจค่ะ ตกใจ
การออกภาคสนาม